สบายดีสบายด,ดีสบายด,ดียำมะแรงเนาะอยู่กับธรรมศาสตร์คือเกา้าว้ากินพักแล้วก็อยู่กับธรรมศาสตร์เนาะถา้า่าบ,บันนอกมวนบ่อมวนแห้งพี่น้องเอ้ย,อย,อยกินเสียงหนกเสียงนนอยากเงี้ยก็หากินมันนี่ก็มาค้าคุดจิรอเนาะเรือ่องว่านางหองไต่ดิน ไม่ใช่ขุดลองบังเนาอข้อยต่เนี้มันเลิกมันเลิกมันตื่นค้อยจีโร่เด้อนี่เด้อข้างใต้อาเซียนต่างเนาะเขาเอิอนาจีรีดถ้าขุดค้อยนะถ้าตัวดำๆเผอเออนาจีโร่บานห้าเผอเออนาจีโร่เบิ้งจิขุดให้เบิ้งเนาะเพราะมันเลิกมันตื่นกันได้ทำการขุดกันเลยบัดน มานียู่ข้านาะนั่นหอได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้วอันนี้อันนี้จิรอตัวแม่อันนี้จิรอตัวแมียไม่โผล่ะเบิ้งจิโองคุดตัวนะเดี๋ยวในมังมีโผล่ได้เรามนสอนกันนะบูถ้วายในบูมี